มาจ้าบันนี้สิพาผัด วันนี้จะพาผัดเส้นหมี่ เส้นหมี่ เส้นหมี่นี่จ้ะ เส้นหมี่แช่น้ำไปแล้วประมาณ3 นาที เส้นหมี่จะเป็นแบบนี้ เส้นหมี่ของเมืองนอกจากสาวผู้ไทย มัน made in เวียดนาม <laughs> สาวผู้ไทยจะลองผัดดู ประมาณ3ก้อนเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงเขาก็ หอมซอย เอ้ยหอมแดงซอย แล้วก็กระเทียมซอยจ้ะ แล้วก็ ต้นหอมซอย แล้วก็ไข่2ฟอง แล้วก็วันนี้ก็คือจะใส่กระดูกหมูที่ลวกไปแล้วเนาะ ลวกไปแล้วนิดหน่อย โอเคจ้า แล้วก็จะเอากระเทียมกับนี่เจียวก่อน ใส่หลายหอมหลายจ้ะ เอาไปเจียวก่อน นี่ ร้อนเลยจ้ะ เจียวให้หอมๆแบบนี้เลยจ้ะ สาวผู้ไทยจะทำดู โอ้หอมทั่วบ้านทั่วเมืองจ้ะ แบบนี้เลยนะคะ เปิดที่ดูดควันนิดนึง มันหอมมาก <laughs> หอมมากจ้ะ เปิดที่ดูดควันนิดนึง ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ เวลาเจียวกระเทียมเนาะ นี่จ้ะ เจียวกระเทียมให้หอมแบบนี้เลย ผัดเส้นขาดไม่ได้นะ คือกระเทียมกับกระเทียมซอยกับหอมซอยเนี่ย จะขาดไม่ได้ หอมหัวใหญ่นี่จ้ะ มันจะทำให้ผัดเส้นของเราหอม นี่จ้ะวิธีทำผัดเส้นง่ายๆจ้ะ นี่จะเป็นผัดแบบนี้ ผัดไปเรื่อยๆจนกระเทียมหอม แล้วก็หัวหอม หอมแค่นั้นละจ้ะ แบบนึงเพราะว่าหมูเราก็ มันวัตถุก็หาเท่าที่เรามีเนาะ เพราะว่ามะขามเปียกสาวไทยไม่มี ก็ไม่ใส่ค่ะ <laughs> ไม่มีก็ไม่ใส่ ใส่เท่าที่มันมีนี่แหละ โอเคประมาณนี้จ้ะ ผัดให้เขาหอมแค่นี้แหละค่ะ ผัดให้เขาหอมจะไม่ให้เกรียมมากเนาะ เดี๋ยวมันขมโอเคค่ะ แบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็จะเอาหมู กระดูกหมูจ้ะนิดหน่อยที่สาวไทยลวกไว้แล้ว กระดูกหมูใส่ลงไป กระดูกหมูเข้าไปผัดกับหอม กระดูกหมูผัดกับหอมก่อน ผัดกับหอมกับกระเทียมมันจะได้หอมเนาะ ประมาณนี้นี่จ้ะ ผัดเข้าไปมันจะได้หอมหอม ตอนช่วงเวลานี้ก็ปรุงได้เลยเพราะว่า เราจะปรุงรสเลยจ้ะ เราใส่จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไป เพราะว่าเส้นเราก็ประมาณนี้ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย น้ำเราสามารถเติมทีหลังได้ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวสาวผู้ไทยให้ดูแป๊บนึง ตามด้วย ซีอิ๊วดำ 1ช้อน ซีอิ๊วดำ 1ช้อนโต๊ะพอ ซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ ใส่2ช้อนก็ได้ค่ะ ใส่1ช้อนพูนๆก็ได้ค่ะ เพราะเส้นเราไม่เยอะเลยจ้ะ ใส่ พูนๆ ใส่1ช้อน เหมือนกัน แล้วก็ ใส่คุณนัวลงไปนิดหน่อย เพื่อความนัว1ช้อนชา 1ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลอยู่ไหน น้ำตาลเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ลงไปเคี่ยว2ก้อน น้ำตาลปี๊บใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บใส่ลงไป แล้วก็สาวไทยจะใส่ น้ำตาลปี๊บ2ก้อนแล้วนะคะ ให้มันหอมเนาะ นี่ก็จะใส่ให้ดู อันนี้ก็จะใส่น้ำตาล นี่ลงไปนิดหน่อย จะไม่อยากหวานมาก ใส่น้ำตาลนี้ลงไป ความหวานเราเติมตอนที่เราทานได้อะไรได้จ้ะ ไม่ได้ยากเลยความหวานเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็จะผัด แบบนี้ผัด แบบนี้นะ ขั้นตอนนี้เราสามารถชิมได้ ขั้นตอนนี้เราสามารถชิมได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะ เราสามารถชิมได้ เพราะว่าน้ำตาลมันยังไม่ละลาย แบบนี้แบบนึง ค่ะ แล้วก็เคี่ยวไป ให้น้ำตาลเขาละลายก่อนนี่น้ำตาล ปี๊บยังไม่ละลาย สาวผู้ไทยเอาน้ำตาลปี๊บใส่ เคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บให้ละลายก่อนนะคะ นี่น้ำตาลปี๊บนิดนึง เดี๋ยวก็ละลายจ้ะ ไฟร้อนๆน่ะ แป๊บหนึ่งก็ละลายน้ำตาลปี๊บ นี่จ้ะ real time จ้ะ คลิปสาวผู้ไทยไม่ตัดต่อนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะ real time ดู นี่จ้ะ ขั้นตอนของการทำแบบผัดหมี่ นี่ก็เคี่ยวให้ นี่เคี่ยวให้ นิดนึง นี่จ้ะ เคี่ยวให้ทุกอย่างเขารวมกัน เขาละลาย แบบนี้นะคะ นี่ เคี่ยวให้เขาละลายแบบนี้ เคี่ยวน้ำตาลให้เขาละลายแบบนี้เลย แบบนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราชิมดู เราจะชิมดูก่อน ซิมเบิงซิมเบิงเห็นไหมน้ำตาลเขาละลายก็จะออกหวานนิดนึง เราไม่ค่อยชอบหวานมาก ก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยพอ เดี๋ยวก็เค็มจ้ะ ใส่เยอะก็เค็ม นี่มานี้ ใส่ไปแบบนี้นะคะ ขั้นตอน สาวผู้ไทยชิมเลยเพราะว่าหมูนี่ลวกแล้วเรียบร้อยนะ หมูนี่สาวผู้ไทยลวกแล้ว โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้แล้วก็ใส่ไข่ โอ้ยลืมใส่ไข่ ใส่ไข่ลงไปก่อน สาวผู้ไทยลืม <laughs> ใส่ไข่ก่อนนะคะ ลืมเลย ลืมไข่นี้ปกติจะใส่ช่วงตอนที่ ผัดกระเทียมกับหอมนะคะ แต่ไม่เป็นไรจ้ะ เราใส่แบบนี้ก็ได้ นี่จ้ะ เราก็จะผัดอย่างนี้ เราก็จะอย่างนี้ไป จน น้ำตาลเขาละลายอะไรเข้าดีให้ไข่สุกแค่นั้นเองนะจ๊ะ แล้วก็คนได้ไข่ สาวผู้ไทยลืม <laughs> เนี่ยจ้า เรียลไทม์ บอกเลยสาวผู้ไทยลืม <laughs> ลืมค่ะ มีการลืมด้วยนะทำกับข้าว ลืมวะ นี่จ้า ประมาณนี้เนาะ ไข่ ปล่อยให้ไข่เขาสุกนิดหน่อย มีการลืมด้วย <laughs> นี่จ้ะ นี่ ปล่อยให้ไข่เขาเซ็ตตัวนิดหน่อย นี่จ้ะ ไม่ได้ยากค่ะเนี่ย เราลืมก็ไม่เป็นไร เราใส่ทีหลังก็ได้ เขาก็สุกเหมือนเดิมค่ะ เขาก็สุกเหมือนเดิม สุกเหมือนเดิม นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ไข่สุกนิดนึงก่อน นี่จ้ะ ประมาณนี้ได้แล้ว ประมาณนี้นะคะ แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอาเส้นนะคะ ลงไปเลย เดี๋ยวก็ดู เอาเส้นลงไปเลย เส้นลงไปคลุกเคล้าเลยค่ะ จะเป็นยังไง เส้นลงไปคลุกเคล้าแบบนี้เลยค่ะ นะ น้ำอ่ะ ขนาดใส่น้ำเยอะนะ มันก็จะ เดี๋ยวเส้นเขาก็ซึมซับเอาน้ำเข้าไปเอง เส้นบะหมี่ Make in เพื่อนบ้านค่ะเนี่ย ไม่ใช่ของบ้านไทยหรอก ไม่ใช่ของไทยค่ะ Make in เพื่อนบ้าน สาวผู้ไทยเอาลองมาทำดู นี่จ้ะ ถ้ามันยังไม่สีสันไม่สวยงามพอ เราก็สามารถจะใส่ซีอิ๊ว เข้าไปได้อีกนะคะ ซีอิ๊วดำเข้าไปได้อีก ถ้าสีเขายังไม่สวยก็นี่จ้ะ แล้วก็ ประมาณนี้ละจ้า เส้นเขาจะเหนียวนุ่มนะคะ ถ้าเราผัดอย่างนี้ เส้นเขาจะไม่ขาด นี่ประมาณนี้เห็นบ่จ้ะ เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเส้นไวๆไหม <laughs> นี่จ้ะ ผัดเส้น ประมาณนี้ละค่ะ ผัดเส้นเนาะ โอเค แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอมที่เราซอยไว้ค่ะ ลงไปเลย แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เขาจะได้ยุบตัว เวลายุบตัวก็จะได้เข้าเนื้อเข้าหนัง เข้าเนื้อกับ ให้เขายุบไป มันจะได้หอมนะแม่ ความหมายเนาะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ค่ะ เห็นไหม แป๊บเดียวเขาก็ซึมซับน้ำเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม น้ำแป๊บเดียวเส้นเนี่ยเขาจะซึมซับน้ำ เห็นไหมจ๊ะ ผัดเส้นน่ะ เห็นไหม เนี่ย สาวผู้ไทย นี่ ใครอยากกินเหมือนสาวไทยก็ไปลองทำดูนะคะ ผัดเส้นเมนูง่ายๆจ้า เห็นไหม เสร็จแล้ว แค่นี้จ้ะ เมนูผัดเส้น เสร็จแล้วค่ะ ผัดเส้น นี่ อันนี้คือผัดเส้นนะคะ ผัดเส้น อร่อย นี่จ้ะ เห็นไหม สีสันน่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกัน